มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เปิดไทม์ไลน์ 42 ต่างด้าวติดCovid พบสัมผัสตม.ที่มีไข้ ใครอยู่ใกล้รีบเช็คด่วนนะคะ วันที่ 25 เมษายนหลังจากยอดผู้ติดCovid -19 รายใหม่ของไทยในวันนี้ เพิ่มขึ้นถึง 53 คน โดยในจำนวน 42 คนเป็นแรงงานต่างด้าวถูกกักตัวรอส่งกลับประเทศ ที่ศูนย์กักตัวนะคะ ผู้ตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดสงขลาซึ่งอยู่ที่ด่านตรวจคนเข้าเมืองสะเดา โดยจากการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่ในเบื้องต้นคาดการอาจจะแพร่มาจาก 2 กรณีนะคะก็คือ 1. รับจากเจ้าหน้าที่ที่ตรวจคนเข้าเมืองสะเดาที่ติดCovid -19 เป็นคนแรก ซึ่งไปเข้าเวรที่ศูนย์กักแห่งนี้เมื่อวันที่ 4 เมษายน และในวันนั้นได้ส่งตัวคนต่างด้าว 10 คนจากสภ.หาดใหญ่ มายังศูนย์กักตัวนะคะ 2. อาจจะมาจากผู้ต้องหาหญิงชาวมาเลเซีย เมื่อวันที่ 13 สิงหาปีที่แล้วค่ะ ซึ่งถูกส่งมากักตัวที่ศูนย์กักเมื่อวันที่ 15 เมษายน ต่อมา 17 เมษายนออกจากห้องกักมาโทรศัพท์คุยกับญาติที่มาเลเซีย และวันที่ 18 เมษายนนะคะ มีอาการก่อนถูกผลักดันกลับประเทศเมื่อวันที่ 20 เมษายน และโควิด -19 มีอาการทรุดหนักนะคะ ถูกนำตัวส่งยังโรงพยาบาลเมื่อวันที่ 21 เมษายน สำหรับแรงงานต่างด้าว 42 คน แบ่งเป็นชาวเมียนมา 34 คน เวียดนาม 3 คน มาเลเซีย 2 คน เยเมน 1 คน กัมพูชา 1 คน และอินเดีย 1 คนค่ะ ตอนนี้ยังคงถูกกักตัวอยู่ภายในศูนย์กักนะคะ และแยกจากผู้ต้องกักคนอื่นๆอีก 73 คนที่พบโควิด -19 โดยเจ้าหน้าที่รักษาภายในศูนย์กักตัวค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ